แสงแสงพุ่งจ้าเลยครับ ดูครับ ViewSonic PJD ห้าสองสองห้า โอ้โห โอ้โห เด็กทำไมเยอะจังเนี่ย เด็กไปบังหมดเลย บังแสงหมดเลยอุ้ย เด็กหน่อย โอ้โห เออ หลบหลบ ดูครับแสงนะครับ ดูแสง โอ้ย มันบ่อยากเบิ่งหรอกเด็กน้อยนี่มันไปปิดจอมันเลยเนี่ย โอ้โห ดูครับ โอ้โห ดูแสงครับ อือหือ พี เจ ดี ห้าสองสองสาม นะครับ คุณผู้ชมครับ ดูแสงครับ ดูครับ ฉายเข้ากำแพงนะครับ คุณผู้ชมครับ โอ้โห แสงพุ่งเลยครับ ดูครับ โอ้โห สองพันเจ็ดร้อย ลูเมนนะครับ ตัวนี้ แต่ดูดูแสงที่พุ่งออกครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดจริง ๆ ครับตัวนี้ ดูครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ